นึกไม่ออกเหมือนกันฮะ
เริ่มแล้ว
มาละ ตั้งแต่ดูมาชอบอย่างเดียวครับ
ทำไมทำไมกูต้องมาอยู่ใกล้
นารูโตะ
ไร้ระเบีย
เทียบ
เอ้ยเขาชอบนารูโตะว่ะยศ
บคือแบบแผนตามธรรมชาติของ
แค่
หนา
จักรวรรดิฉันเพียงแค่เร่งกระบวนการนั้น
ยศเปลี่ยนใหม่แล้วอ่ะพี่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ขอบคุณคุณ เอส เอ็มด้วยครับผมที่มาเป็น
แต่ไหนลองลองนี่ลอง ทันจิโร่หายใจสิ
ครอบครัวคนใหม่
ทันจิโร่
นารูโตะ
โอ้ยไฟตัดไอ้ยศ
อยู่หรือเปล่า
เวลาผม
ต่อแล้ว
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับพี่พีพี่เอ็มเขาชงมาขอโทษครับหูดับเลยเหรอจริงนะเนี่ยขอโทษครับขอโทษครับ นารูโตะ
ทันจิโร่
อ่ะอันนั้นคอร์โลแล้วไป
คนดูบอกกูไม่น่าเข้ามาดูเลย
ฉันแนะนำให้เราสำรวจบริเวณนี้
ถ้าพี่พาโดดลงตรงเนี้ยจะโกรธปะ
โดดไปทำอะไร
ก็ไม่ได้เล่นนะ
<laughs>
แค่นั้นเอง
ใครหูดับเลยคือพวกเดียวกัน <laughs> ขอโทษ พี่เอ็มเขาเล่นน่ะพี่เอ็มเขาให้เล่นน่ะ
มันมันช่วยได้นะเว้ยเวลาบวกอะแม่งทำให้มั่นใจขึ้นนะเว้ย มึงก็มาดิ
แต่อย่าเป็นนารูโตะกับซาสึเกะได้ไหมพี่
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
รอบรอบนี้ไม่มีผู้ใดมาว่ะ
อ้าว เอ็มซียิงกันเอง
รู้ป่ะพี่เอามาจากไหน
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสี่
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
อ่ะกูคุยใครไม่ได้
safe zone
ฮะอะไร
เป็นโอย
รู้ป่ะพี่เอามาจากไหน
เอามาจากไหน
ตอนตอนเด็กๆมันมีคนล้อเพื่อนเว้ย แค่แค่พูดคำว่าเบจิต้าแบบทำเสียงเมื่อกี้แม่งร้องไห้เลย
ฮะ
ใช่เหรอ
คือมันบ้าอนิเมะตอนเด็กๆอ่ะ
แล้ว แล้วเขาเป็นเฮียอะไรร้องทำไมอ่ะ
แล้วมันล้อกันอ่ะ เฮ้ย
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม
อะไรวะน่ะ
แล้วเขาก็ร้องไห้เลยเว้ยโอเคนารูโตะ
เออ
ใช้พลัง ลากลากเสลดพุ่งเลย
นารูโตะก็ดีนารูโตะก็ดี
นาโตะก็เอ้ยเกมสามเราจะเป็นอย่างนี้กันดีทุกคน
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เฮ้ย
ตลอดเลยตั้งแต่ตาที่เอ๊ะ
ช่วยดึงไม่ให้เครียดไงเดี๋ยวพี่ค้าหมวกแป๊บ
ไม่เครียด ไม่มีใครเครียดไม่มีใครเครียดเลเวลสองอะไรอะ
ก่อฟ้าอีกอันหนึ่งก่อฟ้าโว้ย
โอเค
<laughs>
ไอ้เฮียนี่พูดไม่ฟัง พอพูดแล้วถามอ้าวอะไรอ่ะอย่างเงี้ย
ก็ตัวละครมันพูดเลเวลสองก็เลยถามว่าอะไรอะ
มึงเป็นอะไรกูบอกก่อฟ้าก็นึกตัวละครจะพูดอีก
sorry ไม่ได้ยิน เอาปืนป่ะเดี๋ยวแบ่งให้
ใช่ไหมคุณเอ็มไอ้นี่มันมีปัญหาด้วยจริง
เอาปืนไหมเอาปืนไหมเอาปืนไหม
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาอะไร
เอา
ปืนลูกซอง
ปืนอะไร
มาติปมาติป
มีมีแล้ว
มาติปมาติป
มีโบฟ้านะ
มีโมแซมบิกตรงนี้
มีแล้วกูฟ้าก็มีมาตีมาตุ้ยก็มีหมดแล้ว
ไม่ใช่ โบฟ้าอยู่นี่
โซนกำลังขยับ
ไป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  ขอขอแบบจริงจังได้ป่ะไม่เอาล้อเล่นได้ป่ะโห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วทำไมแล้วในนี้มีรีคอนไม่บอกได้เก็บไว้ให้
ยศ
อ่าแป๊บนึงรอยศก่อนรอยศ
ขอโทษครับ
มี care package
ก่อนรอยศก่อน
กำลังพุ่งไป
กำลังส่งมา
ทำไม
ข้างหน้า
มึงทำอะไร
ครับของ
ทำไมเดี๋ยวนี้เล่นออกเทงบ่อยกว่าครับ
แล้วเกาะฟ้าตรงนู้นก็มีมึงคราฟทำไมวะ
เราควรสำรวจตรงนี้
พี่พีไม่บอกอ่ะ
กูบอกตั้งแต่แรกแล้วโยศ เวน
ต้องเปลี่ยนหูฟังใหม่แล้วอ่ะ
ใจเล่นหน่อยต้องใจเล่นหน่อย
ผมบอกไหมเรมผมบอกไหม
บอก เร็วๆต้องใจเล่นก่อน
แล้วมาถาม แล้วแม่งถามอะไรสอง
โฟกัส โฟกัสคา
โฟกัสเกม
กูเนี่ย
คารอตอยู
ก่อน
แทนจะได้ไปฟาร์มไฮโดดำเนี่ยกูต้องมารอมึงคราฟเนี่ยไอเวนไอ
่ อ่าไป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 
เอ้ยมีนี่
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
ว่ากูตายแน่นอนเลยอยู่ด้วยคนเดียวเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูส่งมาอยู่ประตูเลยเวน
กดอะไรไม่ติด
เขาออกไปเร็วกว่าเราอีกว่ะ
วงไกลอ่ะ ไกล
เฮ้ยเขายิงกันอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยหลัง
เฮ้ยขวาขวา
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ขวาหลังขวาหลัง
เฮ้ยเราอ้อมเราอ้อมไปดูตรงนี้อ้อมไปดูนี้
มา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 ขึ้นไฮกราวสูงกว่า
เขาปืนลั่นเปล่า
มีชิวเนี่ยไหม
ไม่นะเมื่อกี้ยิงคนเลยแหละ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เหมือนจะเดินวนกลับหลังเราป่ะพี่
กูว่าเข้าเข้าวงเข้ากับหลังเราแน่เลย
เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไปดัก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 
เออดักดักดักเขาเข้าข้างหลังเราเมื่อกี้
เฮียไม่ได้แก๊สไว้ตรงบันไดด้วย
ใช่เหรอชิบหายแล้วเขาออกมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยโหดูดิเขาไปรู้หน้าที่อะดูดิโห
มาแล้ว
เนี่ยเขาออกมาอยู่เนี่ย ยิงได้นะยิงได้นะ
โอเคโอเค
ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว
ที่แวนที่แวนที่แวน
ตรงนู้นด้วย
เอ้ยเอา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 ข้างบนก่อน
ข้าง ข้างล่างเอาข้างล่าง
โอเค ข้างหน้าตัวหนึ่ง วอย
โหเลด
แล้วข้างในไหม มีตัวหนึ่ง jump pad ได้ปะ
ทางนั้นไป กันเถอะ
ตรงนี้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 
ข้างในมีตัวหนึ่งข้างในมีตัวหนึ่งระวัง
ตรงไหน ใช่ข้างในมีตัวหนึ่ง jump pad ปะเอานะข้างในเอาข้างในเอาข้างในเอาข้างใน
มีมีมี
ตามมาเอาข้างใน มีแก๊ส
โอ้แล้วจำแพทไม่โดนอีก โอ้แล้วโอ้แล้วมีอะไรวะเนี่ย
น็อกน็อกน็อก
แก๊สน็อกโอเคสวย
ตามมาตามมาตามมา
ตรงบันไดพี่
คุณเอ็ม reset
เปิดใช้ Phase Chamber
ตรงยศตรงยศ ยศเอาไว้แล้วแปะน็อก น็อกนะเอ้ย
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เข้าอีก
โดนยศไอ้นี่อยู่อาร์คตาแปะอยู่ สวย
โอ้กว่าจะน็อก
พี่ระวังฮิตจิวเอาฮิตจิววางเอาฮิตจิววางเลือดพี่ไม่มี
ฮิชิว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 
ฉันถูกน็อก
มีเตี้ยมาเตี้ยมา
ฉันตกลงตรงนี้ตาย
มีฮิชิวปะน่ะ
ไม่มีไม่มีผม
ลงอีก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  วางแก๊สให้หน่อยวางแก๊สให้หน่อยพี่พี่
ออกออกออกประตูนู้นออกประตูนู้นออกประตูนู้น
โอเคพี่ดึงยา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 
มาฮิชิวมา ออกมาออกมาออกมา
ยิงยาอยู่
ใช้กำลังชาร์จ
วางแก๊สไปเยอะ
ปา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 ออกประตูนู้นออกประตูนู้น
โอเคพี่รอแป๊บนึงดึงยาดึงก่อน
แบงค์เร็ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เกราะไม่มีโว้ย
ไม่ได้ reset ของนะ
ของไม่ได้ดูด้วย
ๆวงแรกวงแรกต้องรีบไป เดี๋ยวพี่ไปดูศพก่อนนะเผื่อมีฮิต
ดึงยาทีนึง
เออไปดูของก่อนเถอะพี่เราไปเราไปเคลมตรงนี้จากข้างบนดีกว่า เคลมมามาเคลมมาเคลมมาเคลม ก็เมื่อกี้เขายิงแก๊สพี่พีปะ
ใช่ใช่ต้องใช่แน่นอน
เนี่ยยิงทิ้งไปอันหนึ่งอะพี่พีวางไว้สอง โอ้ของแต่ง
แสดงว่าเขาออกไปทาง tower แน่นอน
ใช่
มีฮิตปะ ไม่มีว่ะแบงค์
ไม่มีว่ะในเอ้ยเก็บยา
มีแต่
มีกล่อง
ไปเยอะเก็บ
สามศูนย์หนึ่ง
พยาบาลตรงนี้
ยาไปเยอะ อื้อเอะอื้อเอะ ไปไปขึ้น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  อื้อเอะอื้ออะไรกันอะ
กำลัง reload
เก็บยาไปเยอะ
tower ไปไหม tower ไม่ได้ว่ะ เราออกซ้ายเราออกซ้ายวิ่งเข้าตลาดไหม
ดี
แป๊บแป๊บแป๊บดึงยาอยู่
ในถ้ำในตลาดเนี่ย
ทางนั้นไปกันเถอะ
คุณบีเลือดทันปะน่ะโอเค
ทัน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 
ทานทานทาน
ครับ
ไปไหมตลาดที่ยศมาร์กหรือว่าไงเล่นมันเป็น
ไปไปไป
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
รูมันเป็นรูถ้ำอะ ตัวน้องของหนูเป็นไรวะเนี่ย
แม่งโชคดีอีกแล้วที่มีแก๊สไอเวน
ใช่ ไม่งั้นเราโดนเติร์ดต่อทันทีเลยด้วย
ดีแล้ว
ใช่
ถ้ามีจิ๊บเราก็เล่นอีกแบบหนึงไงเราโหดอยู่แล้วปั๊ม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 
ดี
เร็วเข้าเรามีอีกแค่หนึ่งนาทีและวง safe zone ก็อยู่ตรงนั้น
ยาผมเก็บมา สี่อันใครเอาปะ
ไม่เอาแล้วครับ
ทิ้งให้ยศอันหนึ่งยศขออันหนึ่งยศขออันหนึ่ง
first aid first aid
เออเอาหนึ่งก็ได้
เอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่ง
อ่ะให้ได้อันเดียวไปละ
อ้าว
เอ้า
ไออันหนึ่ง ใช้ยังมีสองอันไง
โง่
กว่าจะวิ่งไปถึงต่อยนะต่อยดีไหม
คุณพี่
อย่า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 ใจ
อย่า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 กูกำลังจะต่อยเลย
ใจใจมึงไม่บ้าก็ได้
อี
<laughs>
ที่มัน
โม safe zone
อย่าถามก่อน
ต่อยกูจริงๆอ่ะ
ไปกันเถอะไปกันไปกันเลย
อย่าถามก่อนไงว่าจะต่อยดีไหม
อย่าต่อยอย่าอะไรเลยนะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อืม
ทำตัวให้เป็นเหมือนแบบว่านินจาหายตัว มากที่สุดอะ
นินจาก็มาว่ะ
เอ้ยอย่าจะเปลี่ยนปืนเดี๋ยวแม่งกดผิด
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไอ้นี่ไอ้นี่ตัวดีเลย
ไม่เคยทำอย่างนั้นเราไปเล่นตรงกระดูกข้างบนไหมพี่
เฮ้ย
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
เสียงอะไรวะ แป๊บนึงนะขอเปลี่ยนอาร์ ไนน์ แทนไอ้นี่ก่อน
อ่ะจอดคิดจอดคิดจอดคิดรอดูวงรอดูวง
ไม่มีนี่หว่า
รอบที่สาม
โอ้โหกระดูก
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
น่าจะมีคนไปอยู่แล้วแหละอ่ะ
safe zone
ไป
เฮ้ยเราก็ยึดดิโห
ไปดีปะไปดีปะเฮ้ยมีรอยตีนมีรอยตีน
โห
เดี๋ยวลงดูดูข้างล่าง
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ทางไหนทางไหนที่ไหนเลขอะไรเลขอะไร
ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีน
กำลังยิงต่อสู้
กี่ตัวกี่ตัว
เห็นตัวเดียวร้อยห้าสิบสองเอ้ยร้อยแปดสิบสอง
กำลังแฟชกลับเดี๋ยวนี้
จำแพท
ล่าสุดจะยิงไปร้อยแปดสอง ออกเทนเฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
พี่พี่โดดไปเหรอ
นี่ไง
อยู่ไหนยศอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่ข้าง
ยศอยู่ข้างบนยศ
กำลัง
ล่างอยู่ข้างล่าง
อยู่กับพี่ยศอยู่กับพี่
พุ่งไปข้างหน้า
อ้าว
ไปไปไป
ใช้กำลัง
คุณพี่
ไปก่อนเลย
ชาร์จเกราะ
พี่พี่โดด
คอยระวังให้ดี
อยู่ข้างล่าง
ดับลงไป แล้วหนึ่งรอ
เฮียก็นึกว่าจะเล่น
ยศไม่เล่นอยู่แล้วพี่ตัวยศอะ
เวรกรรม คุณพี่คุณพี่คุณพี่บอกสถานการณ์หน่อย
อ่ามันมันปลานี่
คุณคุณพี่แอบอยู่
เปิดใช้ Phase Chamber
มันมีอติมีตัวตัวนึงตรงนั้น
ล็อกสองมีกล่องม่วงสองตัวเลยกล่องม่วงสาม
ไม่เป็นไรถ้าชนะที่นี้ก็ไหวอยู่
แล้วหนึ่งเดี๋ยวไปเก็บพี่พีเองพี่
มีที่ชุบนะของกูอะตรงศพกูเลย
ยศเก็บเลยแล้วชุบเอ็นโคนี่แหละ
เฮ้ยเหมือนเขาแหลกเลยอะเขาว้าบว้าบอะ เขาจำแพท
ยศยศยศเองชุบนะชุบนะ
ไม่ไม่ยศยศยศ
ชุบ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 โดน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 
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ยศไม่ได้ drop ลงไปพี่ใจเย็นๆยศ drop ลงไปยิงก็จริงแต่ว่ายศกลับได้
เวน
เพราะว่ามันมีกี่ตัวไม่รู้ยศหาข่าวเฉย
โอเคโอเค
อืม
ๆยศยิงไปร้อยแปดสองไอ ออกเทนแล้วมีเพื่อนอีกสองมั้งพูดไม่ทัน
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังแหงนมองจะยิงแม่งเลยเฮีย
เขาไปไหนแล้ววะ
แต่เห็นเห็นเห็นแค่สองใช่ไหม
โดดหนีโดดหนีใช่ใช่เห็นสามเลย
อีกหนึ่งนาทีนะมิโก้วง safe zone อยู่ตรงนั้น
ตอนแรกเห็นตัวเดียวแต่ว่าเพื่อนเขามารับอีกสองตัว
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยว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 
เออเขาเล่นขึ้นกระดูกละกระดูกละขวามือบน
ช่างมันช่างมัน
กำลัง reload
ขวามือบนขวามือบน
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เราบ้านมังกรได้ไหมพี่
ต่อแตกคุณพี่ลงไปเก็บของเลยลงไปเก็บของเลย
ของได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ตอนนี้ได้ตอนนี้ได้
ครับ ไปไปกับผมเผื่อมีเผื่อมีคน
รอสักครู่กำลังรักษา
ไปไปบ้านมังกรไปบ้านมังกร
อีกสามสิบวินาทีวง safe zone จะหดลง
เกาะเราไม่สู้เขานะ
กำลังพุ่งไป
เกาะม่วงทั้งตีเลย
เขาโดนเขาโดนที่อื่นเขาโดนเขาโดนที่อื่นอยู่คุณพี่มาเลย
ข้างหน้า
โอเค มามามาบ้านมังกรอยู่นอกวงนะ
เสร็จยังครับ
มาแล้วครับ
พี่เราต้องเล่นข้างบนอะบนยอดอะ
เออเออเออไม่ไม่อยู่ขอบอยู่ขอบขอบขอบหินอะ
มันมีข้างบนให้เล่นอยู่นะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เล่นไหมหรือว่าเล่นข้างล่าง
ออกเพนตรงนี้เล่นได้ปะวะ
แป๊บนึงนะมันต้องดูมันต้องดูก่อนวะ
ใช่
อีกสิบ
รอสักครู่
รอฟังเสียงเขาแจมกันก็ได้
กำลังรักษา
ถ้าไม่ไหวจริงๆก็เล่นในเมือง
เมื่อกี้
ไปเข้า Skull Town เลยปะล่ะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เขายิงกันอยู่แถวหน้าตลาด
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เดี๋ยวว่าเข้าสเกล
ตีนะตอนเนี้ย
เราจะเอา
เลยดีกว่าปะ
ใจเย็นนะ
เราจะเอาตีซ้ายปะ
ไม่ชัวร์แล้วตอนแรกยศเห็นเขาขึ้น high ground
ไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เนี่ยเขาขึ้นข้างบนไปแล้วเว้ย
ไม่ดีทางทางซ้ายเราโดนได้เยอะ
ไปกันเถอะ
มี care package กำลังส่งมา
งั้นเราเล่นสเกลเลยปะในข้างในเลย แล้วก็ไปเล่นตึกกลาง
เสียเปรียบอยู่นะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เคลียร์เซตแก๊สก็ได้ปะ
แล้วก็เข้าตึกกลาง
เดินด้วยกันนะ
เออมามา
อันตรายมาก
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมาวิทยาศาสตร์ช่างมหัศจรรย์จริง
จะเล่นซ้ายหรือจะเล่นขวา
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ตอนนี้มาขวาอยู่ ดีของด้วยเนี่ย
มี Phoenix Kit ตรงนี้
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เปิดต่อนะพี่ไปบ้านกลาง
มาคุณพี่ เดี๋ยวรอคุณพี่ก่อน
ตามอยู่ตามอยู่
พี่วางแก๊สไว้ตลอดทางเลยก็ได้พี่พี่
อยู่ข้างบนอยู่บนหัวเราอยู่บนหัวเรา
ใช่ใช่อยู่บนหัวเรา
กำลังวางกับดักก๊าซ
กลับที่เดิมก่อนได้ไหม
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เอาปะ
ตรงนี้ไม่สวยหลายประตูเอาได้นะ
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
มี jump pad เหรอ
safe zone
มันอยู่มันอยู่อีกตึกหนึ่งด้วยนะ
เราอยู่ในวง
โอเคพี่
safe zone แล้ว
แล้วมาจับให้ตัวนี้มาจับให้ตรงนี้
ฉันคงจะวิ่งวนเล่นๆเพื่อความสนุกแล้วกัน
อ่ะหนึ่ง สอง
วางฐานกระโดดแล้ว
ไป
กำลัง reload
ไม่เห็นตัวเอ้ยก็ไปตรงกระดูกไปตรงกระดูก
ใช่ใช่
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุณพี่วางวางแก๊สวางแก๊ส
โอเคโอเค
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
แป๊บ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 
คอยระวังให้ดี
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
กำลัง reload
รอ jump pad ผมอีกรอบนึง
กำลังวางกับดักก๊าซ
เซตอยู่ตรงนี้แหละ
ยิงหาเอาก่อนดีกว่าเราตอนเนี้ย
ยิงไปยิงไปยิงไป
มีอีกอีกอีกเท่าไหร่อีโวกัน
ใครก็ตามที่ติดอยู่ใน Phase Chamber จะถูกกำจัดชั่วคราว
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
บนกระดูกยิงมา
ใช่บนกระดูกยิงล้นเลยเนี่ย
อีกสองร้อย
ต้องหายิงวะต้องหายิงเรื่อยๆเลยตอนเนี้ย damage เราไม่พอ
สามร้อย ระเบิดนั่นน่ะหลัง
ร้อยสามสิบแปดตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
กำลัง reload รอสักครู่
อีโวละ
กำลังรักษา
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
พี่พีเล่นฝั่งไหนเราจะเล่นฝั่งไหนกัน
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นพี่มาเช็คเฉย
กลับมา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  วางแก๊สไว้ตรงนั้นก็ดีอันหนึ่ง
กำลัง reload
กำลังโดนยิง
โอ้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 
แป๊บนึงแกรีอยู่
โอ้ตอนนั้นไม่ยิงฟรีจัด
กรอกำลังชาร์จ
จุดเราแคบนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้
ไม่ไม่
กำลังวาง
อยู่ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่หมายถึงแก๊สอะถ้า
ตัวแปรอิสระเข้าไป
เออ
เกิดมันแตกเมื่อไหร่เราเล่นที่แคบเลยนะ
เราวางตรงกลางอันนึงคุณพี่มีมีป่ะครับ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนรีอยู่รีอยู่เก้าวิ
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
กำลังพุ่งไปข้าง
ใช่ครับ
โอเคโอเค
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ตอนที่ผมยืน
มาเริ่มการทดลองกันเลย
เผื่อเขาโดดมา
คุณสองมาเหลือนะ ทิ้งอันหนึ่ง
กำลังชาร์จเกราะ
รีอยู่ เวรนี้ต้องปล่อยเขาเล่นกันวะ
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
เขายิงกันอยู่กระดูกนี้ ใช่อันนี้เราต้องใจเย็นต้องใจเย็นการไม่ทำอะไรอาจจะดีที่สุด
มีฮิชิวกี่อัน
skill ultimate พร้อมแล้ว
ยังไม่มีทั้งอันนะ
ไม่มีมีแต่ recon
คำเตือน
มีชิลไม่มีเหมือนกัน
วง safe zone กำลังขยับ
เอ้ยรอยตีนสองเท้า
วางหลอกไว้นะ
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
มาใต้ตีนเราละ
ฉันคงจะวิ่งวนเล่นๆเพื่อความสนุกแล้วกัน
กำลังจะขึ้นมากำลังจะขึ้นมา ยิง
กำลังยิงต่อสู้
Care package กำลัง
หมอด้วย
หมอก็แตก
จะแตกจะแตก
กำลัง
เขาโดนตีอื่นยิงน็อกเขาโดนตีอื่นยิงน็อกซ้ำทิ้งซ้ำทิ้งซ้ำทิ้งทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยได้นะปล่อยได้นะ ปล่อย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 โอเคโอเคโอเค
พี เอส เอ พาราเล็ก
กำลัง reload มีกำลังวางกับดักก๊าซ
บนบนยอดก็ยิงจังเลยอะ
บนยอดยิงมาบนยอดยิงมา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
หาที่หลบก่อน
คอยระวังให้ดี
สองฝั่งของกระดูกเลยอย่าอย่าเทรดอย่าเทรด
กำลัง reload
ไม่ไม่ผมยิงฟรียิงฟรี
ไม่ใช่เดทเทรดวันนี้
ยศจะไปเก็บของว่ะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เสียงคนวิ่งข้างล่าง
ตรงนู้นก็มีนะ
รอบที่ห้า
มาเก็บของนะ
ว่าเราจะเจอบาง
เริ่มนับถอยหลังก่อน
หายละ
เก็บของได้มาเก็บของได้มาเก็บของได้มาเก็บของได้
บีบวง safe zone
มาเติมของได้มาเติมของได้เติมกระสุน
กำลัง reload
เฮ้ยเสียงวิ่งข้างล่าง
ใช่อยู่ข้างล่างตีข้างล่าง
กำลังพุ่งไปข้างหน้า มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้วใช้กำลังชาร์จเกราะ
เยอะว่ะ บนตอนเนี้ยบนกระดูกบนกระดูกกำลังยิงกันอยู่ไอพี่
คอยระวังให้ดี
ยิงเราด้วย
มีสักบ้านนะที่เราต้องเข้าตอนเนี้ย
ใช่ เดี๋ยวไปเช็คข้างล่างให้ไปดูข้างล่างให้อย่างเดียว
กำลัง reload เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
เขาวางแก๊สมีสองตัว
ระวังกำลังแฟลชกลับเดี๋ยวนี้
อุ้ยอาร์คปัก
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนไอ้นี่มา
ฉันถูกโจม
ฉันสงสัยว่าเราจะเจอบางสิ่ง
อ๋อยศเหรอ
ยศเองยศเองยศเอง
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
มันกระโดดมันก็ต้องออก
รอยเท้า
เขาอยู่
ใช้กำลัง
เราต้องออก
ข้างล่างหมดเลยเขา
ชาร์จเกราะ
ว่ะเราต้องออกเลยว่ะ
อยู่ข้างล่างหมดเลยเขาอยู่ข้างล่างหมดเลย
คอยระวังให้ดี
คิดคิดคิดไปอีกบ้านหนึ่ง
ไปอีกบ้านหนึ่งใช่
กำลังโดนยิง
เฮ้ยบน
เฮ้ย
ต้องเล่น
หินเฮ้ยบน
มันมันออ
ต้องเล่น
กระดูกยิงมา
โต้เข้ามา
กำลังพุ่งไปข้างหน้าระวัง
เขาพอทอขึ้นมาใช่
ไปที่นี่กันเถอะ
ยังไม่ขึ้น ออกเทนออกเทนก่อนน้ำเงินเอง
กำลัง reload
มามามา
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
โอ้โหมีแก๊สด้วยเหรอวะ
มีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
พี่ย้ายบ้านพี่ย้ายบ้านย้ายบ้านเถอะ จำแผนได้ปะไปข้างหน้ายศเกี่ยวหมดเลยวะ
ตอนนึงอันติอันติจิมมี่อยู่
พี่พีลงไปข้างล่างแล้วพี่พีลงไปข้างล่างแล้ว
ลงแล้วลงแล้วกูอยู่ไม่ได้กูอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้เหมือนกันเขียวหมดเลย
ใช้กำลังชาร์จเกราะ
ลงมาได้ปะพี่เอ็ม
คอยระวังให้ดี
โอ้โห
อยู่ไม่ได้เลยมันอยู่ไม่ได้มันอันนี้เขียวหมดเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
เปิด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 เอาชิบหายแล้วไง
ปิดมาปิดมา เนี่ยเขียวหมดเลยเขียวอีกแล้ว
ใช้กับดักก๊าซแล้ว กำลังรักษา
คำเตือนวง safe zone กำลังขยาย
แชมเบอร์เล่นบ้านหน้าเอาไหมพี่ยัดพังประตูให้พังประตูให้หน่อย
เดี๋ยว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 มันมีหลายที่เกินไปว่ะ
วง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 
ขอคิดก่อน
กำลัง reload
เข้าบ้านหน้ามาเรื่อยๆเดินมาเดินมาเดินมา
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ไม่มีข้างหน้า เดินมาเรื่อยๆเดินมาเอ้ยมีตัวหนึ่ง
คุณพี่ขอแก๊สขอแก๊ส
กำลังยิงต่อสู้
เนาะจบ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 ตรงนี้จบ
ตายตายตายตรงนี้ตก
กำจัดแล้วลดตัวแปรที่ต้อง
ต้องเดินมาเรื่อยๆต้องเดินมาเรื่อยๆ
ขอแก๊สหน่อยขอแก๊สหน่อย
อีกหนึ่ง
แก๊สแก๊สเมียนเดียว
ใช้กับดักก๊าซแล้ว
พี่จะเข้าข้างหน้า
หลัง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 ยศยศยศยิงพี่เข้ามาก่อน
โอเคหลังยิงหลังยิงไม่เป็นไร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 เข้าได้อยู่
ตรงนั้นไม่รู้ตรงนั้นไม่รู้
เห็นแล้ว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 
ออกมา
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เราต้องออกทางซ้ายเราต้องออกทางซ้ายไปรอรอติดอีพีหมด
แชมเบอร์เข้าบ้านหน้าพี่แชมเบอร์เข้าบ้านหน้า ออกมาออกมาออกมา
โอ้ไม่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 มีทีมอยู่
ไปไปไปบ้านหน้า
ออกมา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 
มีคนอยู่นะ
กำลัง reload
โอเคเล่นเลยเล่นเลย น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกแน่
ก่อนบีบวง safe zone
ศัตรูถูกจัดการแล้ว
สวย
เลดเตะตายเตะตาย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 
สับเกาะสับเกาะสับเกาะ
กำลังวาง
สับแล้ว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 
สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดการแล้ว
กำลังโดนยิงกำลังชาร์จเกราะนะครับนะครับ
รอสักครู่
รอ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 เขาจะยัดเรามีอาร์ตามีของไหม
กำลังรักษา
พี่พีสับกอก่อนพี่พีสับกอก่อน
รอรอ jump pad รอ jump pad ยื้อยื้อยื้อไว้ให้มากที่สุดรอ jump pad ค่อยเล่น
โอเคโอเค มีระเบิดไหมเรามีระเบิดเล่นปะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์
กำลังชาร์จเกราะ
ไม่มีพี่ไม่มีเลย
โอเคพี่บนหัวเราเอ้ยยศโดนแล้วแชมเบอร์
ถูกโจมตีโดน
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไป
โดนขังนะ
แล้ว
jump pad ตรงนี้นะ jump pad ตรงนี้นะ
โอเคโอเคโอเค
ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคา
เปิดใช้ Phase Chamber
ขึ้นหลังคามาแล้วขึ้นหลังคามาแล้วปืนหายนะ
กำลัง reload
น้อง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 บนกระดูกน้องปืนยศหาย
กระโดดน็อก
ให้ adiós นี่
บัก
เออไม่เป็นไรเล่นเล่นเล่นก่อนไม่เป็นไร
ไม่ใช่พวกของเรานะ
ลง
จะ
ฉันสงสัย
ลงลง
ตรงบันได
ว่าเราจะเจอบางสิ่งที่นี่พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
ตรงบันไดตรงบันไดตรงบันไดล้วนเลย เอ้ยลงมาเล่น drop ลงมาได้อีกลง drop
ยศ ยศเล่นข้างล่างไปพี่เล่นข้างบนให้พี่ดูให้
เราลงมานิดนึง
drop ลงมาเล่นได้ drop ลงมาเล่นได้
ดูไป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 เออเล่นไปเล่นไปเล่นไปพี่ดูให้
พี่พีสร้าง position เลยสร้าง position เลยพี่
คำเตือนวง
เพิ่มตัวแปร
เขาชุบกัน
safe zone กำลัง
อิสระ
พยายาม
ขยาย
เข้าไปแล้ว
พยายามพยายาม เฮ้ยเขาชุบกัน
เดี๋ยวกลับมา
เปิดใช้ Phase Chamber
แม่ชุบแม่ชุบ cancel แล้วเอ้ยไม่ชุบได้วะ
กำลังแฟลชกลับเดี๋ยวนี้
มันเดินขึ้นแล้ว
โอ้พอดีเลย ข้างล่างใต้ตีนเราสามตัว
กำลัง reload
เฮ้ยเชี่ยอือหือกดผิด
ก็ใช้กันแล้ว
ใช้กำลังชาร์จเกราะ
drop ขึ้นมาได้เปล่า
คอยระวังให้ดี
กำลังโดนยิง
ยศกูเจอละ
ขึ้นมาได้ไหมปืนหายไอ้ปืนก็กลับมาแล้ว
ได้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 
กลับมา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 
พี่เจอละแม่งสไลด์เองไอ้ห่า
กำลังพุ่งไปข้าง
โอเค
กำลัง reload
ร้อยเจ็ดสิบแปดตัวหนึ่งข้างในบ้าน
กำลังขว้าง
ตรงยศเล่นได้นะบันไดยศ drop ลงมาอีกชั้นหนึ่ง สวยทำลายประตู
ขว้าง Arc Star ไปแล้ว
เขา drop เขายิงกันเอ้ยเขาเข้าไปยัดกัน
กำลัง reload
ใช้กับดักก๊าซแล้ว
อ่ะกูอุดแก๊ส
พี่พีโยนอย่างเดียวเลยโยนอาร์คไอโยนไอ้นี่อย่างเดียวเลยโยนพี่อย่างเดียวเลย
กำลังขว้าง Arc Star
เราต้องเข้าไปเล่นว่ะยศ
skill ultimate
ใช่ใช่ใช่
ฉันแนะนำให้เรา
อย่าเพิ่ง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 
เพิ่มตัวแปรอิสระ
รอรอได้รอได้เขายิงกันอยู่เขาไอ้นี่กันเองไอ้โดดมาหาเราหนึ่งโดดมาหาเราหนึ่ง
กำลัง reload
ออกเทนโดดมาหนึ่งออกเทนโดดมาหนึ่งข้างบนชั้นบนเลยพี่
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกเทนตายตายตาย
น็อกน็อก
จำไม่
ตายตาย
นั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมนั้นแล้ว อีกสองทีมก็จะ
โอเคโอเค
ข้างล่างพยายามจำอยู่
ชนะแล้ว
โดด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 
โอเค
ยิงจะแผ่นได้ปะ
กำลังโดนยิง
หลัง
มาหายศ
มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราถูกจับแล้ว
ช่วยด้วยได้โปรด
โอ้โห
เปิดใช้ Phase Chamber
คุณพี่
พวกเขายิงใส่ฉันกัน
โอ้ยเชี่ยมี ต้องเล่นล่างว่ะยศต้องเล่นล่างว่ะข้างบนเล่นไม่ยากจริง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เราถูกโจมตีโดยสองทีม ฉันยังเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ตีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งฮิจิว
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
นี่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 ตรงคุณพี่เลยอ่ะยิง
กำลัง reload
ต่อยต่อยต่อยได้ปะ
เออมาดิไอเชี่ยอะไร
โอ้โหย
สวยดิ
วะเนี่ย
สวยดีวะพี่พี่
ครบทั้งทีมสามคน
สวยดีวะน้องๆ
ตบมือ
แล้วปืนกูอยู่มิติเฟสคุณมาดูได้เลย
ตบมือ เอาเว้ย
สัส
เอ้ย
นี่แบบนี้มันโคตรมันเลยว่ะ
ครับมันจัด
ไอ้
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับเออ